นับ1 2 1 2นับ1 2
2
1 2
1 2
1 2
1
2 1
2
2 1 2 1
ละเมอ
1 2 1 2 1 2 1
หนึ่งอยู่ฝั่งนี้ สองอยู่ฝั่งนี้ เร็วด่วนกลุ่มไหนช้ามีรางวัล ตั้งต้นไว้เลยค่ะยืนรอเพื่อนหนึ่งอยู่ฝั่งนี้สองอยู่ฝั่งนี้ไปชิดริมฝาเลยไป ยืนแถวตอน เดี๋ยวจะบอกว่าจะทำอะไรแถวตอนนะคะ เอา มันอุ้ยอ้ายจังเว้ยเฮ้ย อ้าว ฟังนะคะ กิจกรรมนี้ เรียกว่า นิทานคนละเรื่องเดียวกัน คนละเรื่องเดียวกันจะให้เล่านิทานต่อกัน นะคะ โดยขึ้นต้นด้วยคำว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ ไปจนถึงคนสุดท้ายคนสุดท้ายจะต้อง จบด้วยอย่างมีความสุขนะคะ ขึ้นต้นด้วยกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วและจบด้วย อย่างมีความสุข เอาตัวแทนมา ดูซิใครชนะจะได้เล่าก่อน กลุ่มที่นับหนึ่งฟังเขานะคะ พร้อมเริ่ม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ไม่ต่อด้วยตัวละครอื่นสิ
มีหมาป่าตัวหนึ่ง
ต่อเลยค่ะ
อยู่ในป่าใหญ่
อาศัยอยู่กับเพื่อนฝูง
ในป่านั้นช่างเงียบเหงาเหลือเกิน
เอาละมันจะมีความสุขเลยมาได้แล้ว
หมาป่าฝูงนั้นจึงออกเดินทางไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไปเขาลูกใหม่ค่ะ
ในระหว่างนั้นก็บังเอิญไปพบกับ สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก
และเพื่อนๆบอกว่าที่นี่ไม่มีอาหาร
หมาป่าจึงเดินไปลูกเขาลูกใหม่
เอาไปเรื่อยๆเอา สิมีหมองยูบอละสัว
ต้นแอปเปิ้ลต้นหนึ่ง
ฮะ อะไรนะคะ
และได้พบกับต้นแอปเปิ้ลต้นหนึ่ง
เอามีแอปเปิลเข้ามาแล้ว
ต้นแอปเปิลต้นนั้นมีลูกเด็กลูกดกเต็มไปหมดและมีสวนดอกไม้ลายล้อมมีผีเสื้อบินตอมดอกไม้อย่างสวยงาม
แต่ภายในสวนดอกไม้ที่สวยงามมีสัตว์อันตรายอยู่
อ้าว เหลืออีกสองคนอ่ะ
ในความอันตรายของสัตว์นั้น แต่เขาก็ได้ตกลงกันและเป็นเพื่อนรักกันได้ค่ะอยู่ด้วยกันได้
เขาอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข